คนที่นิ่งไม่ใช่คนแพ้ แต่คือผู้ชนะที่สง่างาม ยิ่งโกรธยิ่งแพ้ แต่ยิ่งนิ่งกลับยิ่งเหนือกว่า วันหนึ่งมีคนถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอ้ท่านรอซูล จงสั่งเสียเถิด ท่านตอบเพียงคำเดียวว่า อย่าโกรธ เขาถามอีกครั้ง ท่านก็ยังตอบคำว่า อย่าโกรธ จนเขาถามถึง3ครั้ง และท่านยังยืนยันคำเดิมว่า อย่าโกรธ เพราะความโกรธคือประตูของชัยฏอน และคือไฟที่เผาทั้งหัวใจและชีวิตของเรา คนที่ยิ่งเสียงดัง อาจไม่ได้เข้มแข็ง แต่อาจคือคนที่อ่อนแอจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ในทางตรงกันข้าม ความนิ่งคือหนึ่งในคุณลักษณะที่อัลลอฮ์รัก ในหะดีษหนึ่งท่านนบีกล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้มีความอ่อนโยน และทรงรักความอ่อนโยน ผู้ศรัทธาที่ดีไม่ใช่คนที่โต้เถียงเก่ง แต่คือคนที่ยับยั้งคำพูดที่อาจทำร้าย ยิ่งนิ่งยิ่งสง่างาม ยิ่งเงียบยิ่งเปล่งพลัง เพราะคนที่ควบคุมอารมณ์ได้คือคนที่เอาชนะยะฮันนัมได้เช่นกัน ในทุกความสัมพันธ์ คำพูดที่หลุดออกมาตอนโกรธ เหมือนลูกศรที่ไม่มีวันดึงกลับ จงนิ่งไว้เถอะ เพราะรักษาหัวใจของคนที่เรารัก และรักษาศักดิ์ศรีของหัวใจของเราเอง คนที่ชนะใจตัวเองไม่จำเป็นต้องชนะใครด้วยคำพูด เพราะความสงบคือชัยชนะที่สวยงามที่สุดแล้วค่ะ อินชาอัลลอฮ์